การต่อสู้สงครามโลกหลายครั้งเกิดจากแรงขับของความรักชาติ แต่ก็มีเช่นกันที่เกิดขึ้นจากความปรารถนาที่จะช่วยบุคคลอันเป็นที่รัก และมาจากความกล้าหาญของผู้หญิงคนนี้ Lucie Aubrac หนังเปิดมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งถือเป็นยุคมืดของฝรั่งเศสเลยทีเดียว เพราะตอนนั้นฝรั่งเศสถูกเยอรมันเข้ายึดครอง และถูกแบ่งออกเป็นพื้นที่ที่ถูกควบคุมโดยตรงจากเยอรมัน และพื้นที่ที่เรียกว่าวิซี่ ซึ่งเป็นเสมือนรัฐบาลหุ่นเชิดของเยอรมัน คือยังคงปกครองด้วยรัฐบาลฝรั่งเศส แต่มีนาซีและมีตำรวจเยอรมัน หรือที่เรียกกันว่าเกสตาโป คอยคุมในช่วงนั้น มีขบวนการใต้ดินเสรีของฝรั่งเศส ที่เคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลหุ่นเชิดของนาซีนี้ และคอยให้ความช่วยเหลือเครือข่ายพันธมิตรอย่างลับๆด้วย โดยผู้นำหลักของกลุ่มกองกำลังฝรั่งเศสนี้ คือนายพลชาลเดอโก ซึ่งเคลื่อนไหวและส่งข้อความจากลอนดอน เขาจะคอยประกาศข่าวสาร เรียกให้มีการลุกฮือต่อต้านเยอรมัน และคอยสนับสนุนฝ่ายพันธมิตรอีกด้วยขบวนการใต้ดินเสรีฝรั่งเศส หรือกลุ่มกองกำลังฝรั่งเศสเสรีนี้ จะมาจากหลายชนชั้นอาชีพ และกระจายตัวอยู่ตามเมืองต่างๆ เพื่อคอยสนับสนุนและคอยปั่นป่วนพวกเยอรมัน พวกเขาถือว่าเป็นกบฏร้ายแรง เจอเมื่อไหร่โทษก็ถือว่าตายเท่านั้น คนพวกนี้ไม่ค่อยได้ถูกเอ่ยชื่อนัก เพราะพวกเขาไม่ใช่ทหาร แต่การสู้รบแบบกองโจร พวกเขาไม่ยอมใคร มีบทบาทสำคัญมากที่นำชัยชนะให้พันธมิตร เสียงรถไฟเคลื่อนตัวแหวกความมืดของรุ่งสาง เมื่อมองขึ้นไปเสียงใครบางคนกับชุดเครื่องแบบทำให้เรารู้ว่ามันเป็นรถไฟของทหารเยอรมันที่กำลังจะเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง เบื้องหน้าของเส้นทางรถไฟที่กำลังจะเคลื่อนถึง ที่นั่นมีกลุ่มคนที่กำลังขมักเขม้น แข่งกับเวลาผูกอะไรบางอย่างเข้ากับรางรถไฟก่อนที่พวกเขาจะไปซุ่มรอการมาถึงของพวกม้าเหล็กเมื่อมาถึงจุดที่พวกเรารออยู่ เสียงระเบิดหลายลูกก็ดังขึ้น ตามมาด้วยลูกไฟขนาดใหญ่และชิ้นส่วนรถไฟ แตกออกเป็นเสี่ยงๆเลย ตามมาด้วยเสียงปืนทีๆ ก่อนกลุ่มคนเหล่านี้จะวิ่งขึ้นรถยนต์และหลบหนีไป โดยทิ้งหายนะจากกองเพลิงไว้เบื้องหลัง ตัดกลับมาที่บ้านหลังใหญ่ที่อบอุ่น มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง นอนกอดกันอย่างอบอุ่นอยู่บนเตียง ลูกของพวกเขาได้ตื่นขึ้นมาปลุกให้ผู้เป็นภรรยาเข้ามาอุ้มเขา ทั้งสองคนก็คือลูซี่และเลมอน ก็คือคนเดียวกับชายที่ขี่รถยนต์หลบหนีไป ในวันที่ระเบิดรถไฟในวันนั้น เขาเป็นหนึ่งในแกนนำคนสำคัญของกลุ่มใต้ดิน ที่เมืองนี้ลูซี่เป็นครูสอนประวัติศาสตร์ในโรงเรียนประถม เธอทำหน้าที่ได้เหมาะสมกับสถานการณ์ช่วงนี้มาก คือสร้างความรักชาติให้กับลูกศิษย์วัยเยาว์ของเธอ แบบไม่ต้องปิดบัง วันนี้ลูซี่สอนเด็กๆว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็จะเป็นประวัติศาสตร์ในพรุ่งนี้ ฉะนั้นตอนนี้ทุกคนก็มีชีวิตในประวัติศาสตร์ ทุกอย่างจะถูกบันทึกเอาไว้ที่แห่งใดที่เราเกิดมา ตัวตนของเราอยู่ที่นั่น และการรู้เรื่องในอดีตก็จะให้เราเห็นปัจจุบันที่ชัดเจน ลูซี่ที่น่าจะรู้ว่าสามีของเธอทำอะไรอยู่เพื่อสร้างประวัติศาสตร์ให้ฝรั่งเศสอันยิ่งใหญ่ เธอก็คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังด้วย เมื่อพี่เลี้ยงของลูกมาถึง เลมอนก็ออกจากบ้าน เมืองที่พวกเขาอยู่นั้นจะอยู่ภายใต้ข้อตกลงให้ปกครองตนเองได้ แต่มีนาซีอยู่เบื้องหลังในทุกๆเรื่อง จึงไม่แปลกใจที่เกสตาโปจะปะปนอยู่ในเมืองกับชาวฝรั่งเศส รวมถึงรถรางคันนี้ที่เขากำลังนั่งอยู่ ซึ่งเขามองทหารนาซีพวกนี้อย่างเกลียดชัง ชายคนหนึ่งกึ่งเดินกึ่งวิ่งอย่างรีบร้อนเพื่อไปพบใครสักคน แต่ภายในห้องที่เป็นจุดหมายของเขา มีเจ้าหน้าที่รออยู่ที่นั่นอยู่แล้ว พวกเขาตรวจค้นและนำสิ่งของหลายอย่างออกมา ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอาหารของกินแห้งๆต่างๆ โดยคาดคั้นถามไปด้วยว่า นี่เป็นเสบียงทั้งหมดของแกคนเดียวแน่หรอ ชายที่คาดว่ามาถึงคนแรก ใบหน้าของเขาบอบช้ำ น่าจะผ่านการซ้อมคาดคั้นจากตำรวจผู้นี้มาสักพักแล้วเมื่อมาถึงและเห็นผู้มาเปิดประตูแนะนำตัวว่าเป็นตำรวจ ก็รู้ได้ทันทีว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากมอบตัว เขาพยายามวิ่งหนีแต่ก็ไม่รอด โดนปืนทุบเข้าให้ เลมอนเขาก็เป็นคนถัดมาที่โดนจับทุกคนถูกควบคุมตัวขึ้นไปในรถ โดยอยู่ในสายตาของชายหนุ่มอีกคน เขาคือคนที่กำลังจะมาสมทบ แถมยังรอดจากการจับกุมไปหวุดหวิด เขาแซงทำเป็นไม่รู้จัก แล้วก็เดินผ่านออกไปอย่างรวดเร็วที่โรงเรียนเขามาส่งข่าวให้กับลูซี่ว่าขณะนี้สามีของเธอได้ถูกตำรวจนอกเครื่องแบบจับตัวไป และให้ลูซี่ต้องเร่งหาทนายไปช่วยเป็นการด่วน โดยเขาแนะนำให้ลูซี่ไปพบทนายผู้ซึ่งอยู่ฝ่ายเดียวกับพวกเขา ทั้งหมดถูกนำตัวมาที่สถานีตำรวจ มีธงสัญลักษณ์ของนาซีขนาดใหญ่แขวนอยู่ รู้เลยว่าใครเก๋า ที่นั่นเกสตาโปหน้ายังโหด และให้ล่ามรอพวกเขาอยู่แล้วโดยเริ่มคำถามเสียงดังให้ล่ามแปลว่าพวกแกไปทำอะไรที่นั่น พอหนึ่งในนั้นบอกว่าเขาก็แค่ไปซื้อน้ำตาล พวกเขาบอกตำรวจเยอรมันว่าพวกเขาไม่รู้เลย ตำรวจเยอรมันก็บอกอีกว่าพวกนายไม่รู้เลยหรอว่าการซื้อขายในตลาดมืดเป็นเรื่องต้องห้ามอยู่ตอนนี้ แล้วมันมีราคาที่จะต้องจ่ายกับการกระทำครั้งนี้ที่สูงมาก หนึ่งในนั้นถูกตบหน้าอย่างแรงก่อนส่งตัวให้ตำรวจฝรั่งเศสมารับช่วงต่อพวกเขาถูกนำตัวไปยังห้องคุมขังที่มีการตรวจที่เข้มงวดมาก เลมอนถูกเปลื้องผ้าออกทั้งหมด ตรวจละเอียดยิบ ตั้งแต่หัวจนยันรูไอ้นั่น และดูออกว่าพวกเขาแคลงใจว่าความผิดน่าจะไม่ใช่แค่การซื้อขายของในตลาดมืด ลูซี่เข้ามาพบทนายตามคำแนะนำ ทนายบอกเธอว่าอัยการที่ดูเรื่องนี้ค่อนข้างจะเรื่องเยอะ เพราะคำร้องขอปล่อยตัวถูกยกไปสองรอบแล้ว และเขาก็แนะนำลูซี่ว่าให้รอจนกว่าคนนี้จะพักร้อนในเดือนกรกฎาคมเดี๋ยวเขาจะไปช่วยพูดกันอีกทีที่มาทำงานแทนช่วงนั้นให้ แต่ลูซี่บอกว่าเธอรอนานขนาดนั้นไม่ได้หรอก เพราะเธอกับสามีต้องเจอกันวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม มันสำคัญกับเขาสองคนมาก เธอเลยถามว่าบ้านของอัยการคนนี้อยู่ที่ไหน เธอร้อยเรียงถ้อยคำเพื่อใช้ไปเจรจา โดยนำเสียงปราศัยปลุกใจนายพลเดอะโก ในสัญญาณวิทยุ บี ซี ซี จากลอนดอนมาจดลงในกระดาษ รุ่งขึ้นลูซี่กดกิ่งเข้ามาในบ้านอัยการผู้ที่รับผิดชอบคดีของสามีเธอ เธอมองเห็นภาพของนายพลเดอโกแขวนอยู่บ้าน และเธอรู้ทันทีว่าแผนที่เธอเตรียมนั้นมาถูกทางแล้ว และเมื่อพบเขาเธอบอกทันทีว่าเธอได้รับมอบอำนาจจากนายพลให้มาแจ้งว่าเขามีเจตนาขัดขวางอิสรภาพของฟรังซัวอย่างชัดเจน ด้วยการยกคำร้องปล่อยตัวเขาถึงสองครั้ง และถ้าไม่ปล่อยตัวเขาออกมาภายในวันพรุ่งนี้ ก็อย่าหวังว่าจะตื่นมาเจอแสงอาทิตย์อีก ถ้าไม่เข้าใจว่าเธอกำลังพูดถึงเรื่องอะไร ให้เขาเปิดฟังวิทยุจากสถานี บี บี ซี ในคืนนี้ ได้ฟังแบบนั้นอัยการถึงกับหน้าถอดสี คืออย่างที่บอกเพื่อนๆไปตอนต้น ข้าราชการในเขต วี ซี แม้จะถูกครอบงำโดยนาซี แต่ก็เนื่องจากถูกบังคับจากสภาวะสงครามนายพลเดอโก จึงมีอิทธิพลต่อพวกเขาเช่นกัน ในช่วงที่ที่ลุ้นว่าพันธมิตรจะชนะนาซีหรือไม่แบบนี้ ลูซี่เลยเล่นกับจิตวิทยาแบบนี้ไปซะเลย แน่นอนในวันรุ่งขึ้น เลมอนก็ได้รับอิสรภาพและเดินทางกลับมาที่บ้าน โดยมีลูซี่วิ่งออกมารับด้วยความดีใจ และแล้วก็ได้รู้ว่าวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ที่เธอขีดเป็นเส้นตายให้ปล่อยเขาออกมานั้น ก็เป็นเพราะว่าพวกเขามีสัญญาต่อกันว่าในทุกปีพวกเขาจะต้องอยู่ด้วยกันในวันนี้ มันเป็นสัญญาณแห่งความรักของพวกเขานั่นเอง และการพบตามสัญญาครั้งนี้ เธอก็ตัดสินใจที่จะมีลูกกับเลมอนอีกครั้ง พวกเขาเดินทางไปพักผ่อนด้วยกัน ขณะเดินทางจะสังเกตว่าฝรั่งเศสช่วงนั้นก็ไม่ต่างจากพื้นที่อื่นๆ ที่ถูกนาซีปกครอง เพราะมีชาวยิวแอบซ่อนตัวอยู่แทบทุกที่ รวมถึงในรถไฟที่พวกเขาเดินทางนี้ด้วย เพราะชายคนหนึ่งเสนอว่าเขาจะช่วยอุ้มลูกของพวกเขาให้ แต่ที่จริงแล้วเขาใช้เด็กป้องกันการตรวจตั๋ว โดยแกล้งทำเป็นหลับและเอาลูกของพวกเขามาพาดไว้ที่อก เพื่อไม่ให้นายตรวจสงสัย สองสามีภรรยาเหมือนจะรู้ว่าเขากำลังหลบหนีอะไรอยู่ แต่ก็ไม่ได้ขัดขวางอะไร ชายหนุ่มเหลือบมองมาทั้งสองคน เหมือนจะขอบคุณพวกเขาทั้งสองใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข และคืนนั้นลูซี่ก็บอกกับสามีถึงกำหนดคลอดลูกในท้องอย่างสุขใจ เพื่อนๆจำชื่อที่ลูซี่ใช้ขู่อัยการให้ปล่อยตัวฟรังซัวได้ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วมันเป็นชื่อปลอมที่เลมอนใช้เพื่อทำงานเป็นสายลับให้กับกลุ่มเสรีฝรั่งเศสอยู่ตอนนี้ ซึ่งวันนี้เลมอนได้รับคำสั่งว่าตอนนี้ชื่อฟรังซัวของเขาถูกเปลี่ยนเป็นโคเดีย เป็นชายโสดลูกคนเดียวที่เกิดที่เมืองซีดานใกล้กับปารีส โดยเพิ่งจะปลดประจำการจากฐานทัพฝรั่งเศสที่ตุนิเซีย เขาบอกให้เรมอนพยายามทบทวนข้อมูลนี้ และเผาทำลายข้อมูลของฟรังซัวไปให้หมด รวมถึงรูปแบบการใช้อาหาร ยี่ห้อบุหรี่ และเสื้อผ้าทั้งหมดของฟรังซัวด้วย ว่าแล้วก็ปิดท้ายโอเค เป็นสายลับนี่โคตรต้องละเอียด ความจำสั้นหมดสิทธิ์ วันนี้สหายโลแซน คนที่เคยโดนข้อหาซื้อของตลาดมืดด้วยกัน มาบอกข่าวเรื่องนายพลเดอะโก ที่โดนเกสตาโปจับ ซึ่งจะต้องมีการจัดประชุมลับเพื่อหาทางหนีที่ไล่หลังจากนี้ โดยพวกเขานัดกันกับแกนนำอื่นๆ โดยแม็กจะเป็นแกนนำครั้งนี้ เมื่อพวกเขามาพบกัน แม็กบอกเรมอนว่าเขากังวลเรื่องการถูกจับกุมของนายพลเดอะโก จะมีผลกับขวัญกำลังใจของเหล่าแกนนำเสรีหรือเปล่า ท่านนายพลเป็นศูนย์รวมของทุกคนเลยนะ และขบวนการใต้ดินต้องยังเป็นกลุ่มเป็นก้อนต่อไป จนกว่าจะประกาศอิสรภาพ ลูซี่จัดแจงแต่งตัวให้สามีโดยสีหน้าที่กังวลมากๆ เรมอนบอกว่าเดี๋ยวไปหาอะไรกินด้วยกันคืนนี้ก่อนแต่งตัวออกไปยังรออีกด้านกลุ่มเสรีอีกกลุ่มกำลังเดินทางมาสมทบโดยพวกเขาไม่ทันสังเกตว่าพวกเขาถูกจับตามองโดยหญิงคนหนึ่งเมื่อถึงจุดนัดพบโรซานผู้กุมความลับของที่ประชุมครั้งนี้ดูจะแปลกใจที่ฮาวีซึ่งไม่ได้อยู่ในรายชื่อการประชุมระดับสั่งการแบบนี้ปรากฏตัวมาร่วมด้วยซึ่งฮาวีก็แค่บอกว่าเขาจะคุยกับแม็กแป๊บเดียวไม่ได้นั่งฟังตลอดการประชุมหรอกโลซานจึงยอมให้เขาตามมาด้วยโลซานใช้วิธีแยกพาแต่ละกลุ่มหาที่จุดนัดพบโดยสถานที่เป็นคลินิกของหมอที่เป็นสหายร่วมกันเมื่อส่งสายลับชุดที่มีฮาวีขึ้นไปรอในคลินิกเสร็จแล้วโลซานก็ออกไปตามกลุ่มอื่นๆแต่ก็น่าสังเกตว่าเมื่อแม็กและเลมอนมาถึงเขาถูกแยกไปรออีกห้องหนึ่งเหมือนโลซานจะมีเซนส์บางอย่างตั้งแต่เห็นฮาวีแล้วก็ตามคาดครับแม่สาวเสื้อแดงที่โผล่มาตอนต้นก็เป็นสายลับให้กับตำรวจเกสตาโปจริงๆตำรวจได้จู่โจมเข้ามาถามหาแม็กเป็นอันดับแรกตบกระบาลทุกคนที่อยู่ที่นั่นไปถามไปแม็กอยู่ไหนแกใช่ไหมแม็กหรือเปล่าถึงตอนนี้เพื่อนๆคงเห็นสายตาฮาวีมองไปที่ตำรวจใช่แล้วครับมันคือหนอนอีกตัวของการประชุมลับครั้งนี้จริงๆแม็กรีบบอกเรมอนว่ามีกระดาษในกระเป๋าเสื้อและเขาก็กลืนมันเข้าไปเสียแล้วบอกหมอให้เตรียมคำให้การว่าเขาคือคนไข้ชื่อว่ามาเตลและมารักษาตัวเรื่องข้ออักเสบส่วนเรมอนก็ขอให้ข้อมูลชื่อใหม่ว่าเขาชื่อโคเดียพร้อมโรคที่มารักษาด้วยพวกเขารู้ดีว่าการสอบสวนสำคัญคือข้อมูลต้องตรงกันข้างนอกนั่นฮาวีทำเป็นขัดขืนและวิ่งหนีไปตำรวจยิงยังไงก็ไม่โดนมองจากดาวลูกไก่ก็รู้ว่ามันเป็นแผนหนอนบ่อนไส้แลกกับการไม่โดนจับกลุ่มเสรีนัดรวมตัวกันที่โรงพิมพ์ที่พวกเขาใช้เป็นแหล่งกระจายข่าวสารและบัตรปลอมต่างๆให้สมาชิกทุกคนทุกคนเริ่มกังวลเรื่องการลุกคืบของตำรวจเยอรมันและคิดว่าต้องเริ่มทำอะไรบางอย่างก่อนที่ทุกคนจะสาวไปถึงแม็กเพราะนั่นคือหายนะของกลุ่มใต้ดินที่จะถูกกวาดล้างอย่างแน่นอนคุกมุนลุกที่พวกเขาถูกคุมขังนั่นเป็นคุกที่พวกนาซีใช้ทรมานและฆ่านักโทษทั้งโหดและแน่นหนามากพวกเขาวางแผนว่าจะใช้อุบายให้แม็กป่วยจากโรคติดต่อให้พวกนาซีกลัวและรีบพาเขาย้ายไปโรงพยาบาลโดยให้เริ่มจับตาดูการขนเข้าออกของรถนักโทษในเส้นทางจากคุกไปที่สถานีตำรวจรวมถึงเช็คความเคลื่อนไหวการขนย้ายนักโทษที่สถานีรถไฟด้วยสำคัญคือต้องรีบเอาแม็กออกมาก่อนก่อนที่ทุกคนจะรู้ว่าเขาคือใครส่วนคนอื่นเอาไว้ที่หลังลูซี่นั่งฟังอยู่ตรงนั้นแบบว่าปวดใจสุดๆเมื่อรู้ว่าการช่วยเหลือเลมอนสามีของเธอไม่ใช่เรื่องสำคัญที่ต้องเร่งทำตอนนี้วันนี้เลมอนถูกนำตัวไปสอบสวนข้างนอกนั่นมีการคอยตรวจดูและบันทึกการเข้าออกและทะเบียนรถอย่างใกล้ชิดตามแผนการสอบสวนแต่ละครั้งคนที่เข้าไปจะกลับออกมาในสภาพที่ดูไม่ได้และเมื่อเลมอนเดินเข้าไปเราก็รู้ว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นตำรวจมาทวนชื่อเขาด้วยชื่อโคเดียแอเมเลียซึ่งเป็นชื่ออวตารของเขานั่นแหละการใช้ปากคำเริ่มต้นขึ้นด้วยการถามว่าเขาไปพบหมอด้วยเรื่องอะไรป่วยเป็นอะไร เรมอนก็บอกไปด้วยชื่อโรคที่เตรียมกับหมอตอนวันตำรวจบุกไปที่คลินิกผู้หมวดโหดมีหรือจะเชื่อเรมอนโดนไม้หวดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อไม่ให้ปริปากว่าใครคือแม็กสภาพของทุกคนที่กลับมาที่ค่ายคือว่าเละสหายคนหนึ่งมองมาที่เรมอนเหมือนจะถอดใจข้างนอกกลุ่มใต้ดินมีการตรวจดูเส้นทางและเวลาเข้าออกอย่างตั้งใจสหายบางส่วนรวมถึงลูซี่มาคอยดูว่าใครเป็นคนที่ถูกส่งตัวขึ้นรถไฟโดยครั้งนี้หลายคนจะอยู่บนรถไฟแล้วแต่ไม่มีแม็กกับเรมอนลูซี่ก็เริ่มกังวลชะตากรรมของสามีตัวเองนักโทษจะมีกระป๋องส่วนตัวไว้ใส่ของเสียของตัวเองในคุกที่สกปรกและเต็มไปด้วยแมลงสาบและจะถูกจัดเรียงแถวให้ออกมาทิ้งทุกเช้าตอนนั้นเรมอนและสหายมองเห็นสภาพของแม็กอยู่ในสภาพที่บอบช้ำตาบวมตาแทบจะปิดสหายร่วมขบวนการถึงกับสติหลุดและบอกว่าเขาจะสารภาพเองไม่ไหวแล้วโว้ยและนั่นก็ทำให้วันต่อมาเรมอนถูกหมวดจอมโหดลากมาซ้อมก่อนบอกว่ามึงไม่ได้ชื่อโคเดียนี่หว่ามึงคือฟังซัวต่างหากแล้วก็ได้ประวัติปลอมของเขาว่าเคยติดคุกข้อหาซื้อเสบียงในตลาดมืดแต่ถูกปล่อยออกมาและบอกว่าไอ้นี่ไม่จำเป็นต้องสอบสวนเพราะเขารู้แล้วว่าแม็กก็คือนักโทษมาเตลและเป็นคนสำคัญของนายพลเดอะโกลูซี่มีแผนบางอย่างขึ้นมาในหัวเธอบุกไปขอพบหัวหน้าตำรวจเกสตาโปที่ดูคดีจับกุมกบฏที่คลินิกซึ่งเมื่อได้เข้าพบลูซี่เริ่มแต่งนิยายเหมือนตอนเจออัยการบอกว่าคู่หมั้นของเธอได้หายตัวไปพอไปแจ้งความตำรวจก็บอกว่ามีการจับกุมครั้งใหญ่ที่นั่นและตอนนี้เธอก็รู้ว่าคู่หมั้นของเธอถูกจับอยู่ในคุกเธออยากรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรือเป็นแค่ข้อมูลที่ผิดพลาดจากตำรวจซึ่งถ้าเป็นความผิดพลาดก็ปล่อยเขาทีเถอะเพราะสุขภาพของเขาตอนนี้น่าเป็นห่วงมากผู้หมวดถามชื่อชายคู่หมั้นของเธอลูซี่บอกว่าเขาคือโคเดียเอมิลินผู้หมวดเยอรมันแซะยิ้มอย่างเวทนาหญิงผู้อ่อนโลกเบื้องหน้าก่อนหยิบรูปของลูซี่กับลูกจากกระเป๋าเรมอนยื่นให้ลูซี่ก็ยืนยันว่าเขานี่แหละที่เป็นคู่หมั้นของเธอเธอเจอกับเขาแค่สองเดือนหลังจากที่เขากลับจากตูนิเซียผู้หมวดบอกว่ามันก็แค่พวกลวงโลกมันไม่ได้ชื่อโคเดียแต่มันคือฟรองซัวแล้วเขาคนนั้นก็จะไม่ถูกปล่อยออกมาจากคุกง่ายๆเพราะมันคือพวกกบฏลูซี่เล่นละครต่อผู้ก่อการร้ายอะไรกันเนี่ยจะเป็นไปได้ยังไงตอนนี้ฉันก็ท้องอยู่ซะด้วยลูกต้องมีพ่อนะและพวกเรากำลังจะแต่งงานกันฉันจะบอกเรื่องนี้กับพ่อแม่ฉันยังไงได้โปรดปล่อยเขาเถอะผู้หมวดมองด้วยสายตาเวทนาแต่ก็ให้คนพาตัวออกไปมันเป็นแผนที่เธอเข้ามาดูสถานการณ์ว่าตำรวจรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับสามีของเธอแน่นอนการรับสารภาพของสหายคนนั้นวันนี้เรมอนมารับคำตัดสินว่าโทษของเขาคือต้องถูกประหารชีวิตลูซี่ขาดการติดต่อกับเรมอนโดยสิ้นเชิงในทุกๆวันเธอจะเดินทางไปนิติเวชเพื่อขอสัปเหร่อดูศพว่าเป็นสามีของเธอหรือไม่ แล้วเธอกล้ำกลืนบอกพ่อแม่ของเรมอนว่าลูกชายของพวกเขาตอนนี้อยู่ที่ลอนดอนเพื่อขอร่วมกับนายพลเดอโก เธอเป็นห่วงพ่อแม่ของสามีมากและเตือนเรื่องนามสกุลของซามูเอลซึ่งเป็นเหมือนโลโก้ของคนยิวในสถานการณ์แบบนี้เธอขอให้เขาเปลี่ยนมันซะทหารชราผู้ทนงศักดิ์ศรีมีหรือจะยอมพ่อสามีสวนกลับอย่างโมโหที่ลูกสะใภ้หมิ่นตนด้วยคำแนะนำแบบนี้และบอกว่าเขาจะไม่มีวันเปลี่ยนเด็ดขาดลูซี่ได้แต่ก้มหน้านิ่งในความดื้อของเขาลูซี่ได้ขอให้สหายได้เดินทำบัตรให้เธอใหม่ตอนนี้เธอคือแคทเธอรีนสหายแนะนำให้รู้จักจูดิธซึ่งเป็นสหายลับร่วมอุดมการณ์อีกคนเธอแฝงตัวมาช่วยงานการเงินให้กับนายทหารเยอรมันที่สนิทกับครอบครัวเธอมาก่อนจนไว้ใจได้พอที่จะจัดแจงนัดหมายให้ลูซี่พบได้แถมช่วยเตรียมของกำนันเพื่อเป็นสินน้ำใจให้ท่านนายพลด้วยท่านนายพลบอกว่าสามีเธอยังมีชีวิตอยู่และยังอยู่ที่คุกมุนลุกนั่นแต่เขาอยู่เพื่อรอโทษประหารลูซี่อ้อนวอนตอนนี้ฉันท้องค่ะนายพลได้โปรดช่วยฉันด้วยอย่างน้อยขอฉันพบเขาสักครั้งได้ไหมฉันสัญญาว่าจะไม่ทำให้ท่านเดือดร้อนฉันจะไม่ดื้อดึงแค่ครั้งเดียวนะคะท่านขอฉันพบเขาแค่ครั้งเดียวนายพลก็บอกว่าผมเป็นแค่ฝ่ายบัญชีเงินเดือนทหารแต่ท่านมีเพื่อนเป็นตำรวจที่นั่นนี่คะเธอวิงวอนจนนายพลก็บอกว่าจะลองดู วันนี้นักโทษอีกคนถูกส่งตัวมาที่ห้องเดียวกันกับเรมอนเขาแนะนำตัวว่าชื่อพอเป็นบรรณาธิการของสำนักพิมพ์เรมอนยังแนะนำตัวเองในนามของโคเดียพอบอกว่าสำนักพิมพ์ของเขาตีพิมพ์งานเขียนฟาเบลุกซึ่งเป็นแนวเสียดสีเยอรมันนาซีพวกนาซีบอกว่าเขาไม่ทำหน้าที่ตรวจเซ็นเซอร์ข้อความทั้งที่เป็นเจ้าของสำนักพิมพ์จึงถือว่ามีความผิดแล้วพอก็ถามเรมอนว่าเขาทำผิดอะไรมาเรมอนต้องระวังตัวเพราะไม่รู้ว่าพอเป็นสายลับของเยอรมันหรือเปล่าจึงบอกไปว่าเขาก็แค่อยู่ผิดที่ผิดเวลาดันไปหาหมอในช่วงที่มีการส่งกวาดล้างกบฏที่นั่นพอดีเลยแล้วเขาก็ถูกใส่ร้ายว่าเป็นพวกกบฏและก็ถูกจับมาที่นี่แหละแล้วตอนนี้ก็รอความตายจากโทษประหารพอตกใจกับสิ่งที่ได้ยินมากวันนี้ลูซี่เข้ามาหานายพลอีกครั้งและได้รับข่าวดีว่าได้จัดแจงนัดหมายให้เธอไปพบกับเพื่อนซึ่งเป็นตำรวจเกสตาโปแต่กำชับกับเธอว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามเอ่ยชื่อเขาเป็นอันเด็ดขาดแล้วเธอก็เข้ามาพบกับนายตำรวจคนนั้นเธอเริ่มบทละครนิยายเรื่องเดิมแต่คราวนี้มันเพิ่มเติมว่าไม่เพียงแต่จะขอพบคู่มั่นเธอบอกว่าจำเป็นต้องแต่งงานกับเขาด้วยเพื่อเห็นแก่หน้าของครอบครัวเพราะตอนนี้เธอตั้งท้องและครอบครัวเคร่งครัดมากเด็กจะเกิดนอกสมรสไม่ได้อย่างน้อยเธอขอทวงสิทธิให้ลูกของเธอว่าจะต้องมีพ่อลูซี่อ้างขอใช้สิทธิตามกฎหมาย Extremis หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าแต่งด่วนก่อนตายที่อนุญาตให้คู่สมรสมีสิทธิที่จะเร่งกระบวนการต่างๆให้เร็วขึ้นหากอีกฝ่ายกำลังจะตายและนี่คู่หมั้นของเธอกำลังจะถูกประหารชีวิตแล้วเธอต้องมีสิทธิ์ที่จะต้องแต่งงานให้ได้ก่อนวันประหารแล้วเธอก็อ้อนวอนได้โปรดอนุญาตฉันเถิดนะคะท่านเห็นแก่ลูกของฉันเถอะเนื่องจากเป็นคดีกบฏผู้หมวดก็ยังลังเลอยู่ที่จะให้คำตอบกับเธอและก็ได้นัดเธอมาใหม่ในวันพฤหัส เช้านี้นักโทษคนหนึ่งถูกลากมาที่ลานประหาร ทหารเยอรมันประกาศให้นักโทษทุกคนรู้ว่าชายคนนี้พยายามที่จะส่งสารออกไปข้างนอกคุก ซึ่งเป็นเรื่องต้องห้ามสำคัญที่เข้มงวดมาก โทษถึงตายเท่านั้น และตอนนี้ขอให้ทุกคนส่งมอบกระดาษและปากกาที่มีอยู่ โดยจะมีการตรวจค้นเพิ่มเติมห้องขังทุกห้องอีกครั้ง ถ้ายังแอบซ่อนกระดาษและปากกาและถูกตรวจเจอ ก็จะต้องเจอโทษประหารสถานเดียวแบบนี้เช่นกันตอนนี้เลมอนหมดหวังที่จะมีอิสรภาพออกไปพบครอบครัวแล้ว เขารู้ว่ากำลังจะได้รับอิสรภาพเร็วๆนี้ ในเมื่อฝากจดหมายอะไรไปไม่ได้ เขาขอให้พอเป็นผู้ส่งสารแทน โดยบอกเรื่องส่วนตัวที่มีเพียงเขากับภรรยาเท่านั้นที่จะรู้ และเขาก็ได้รู้ว่าวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม เป็นวันที่ลูซี่กับสามี make love กันครั้งแรก และสัญญาว่าวันนี้พวกเราต้องอยู่ด้วยกันทุกปี จนกว่าจะตายจากกันแล้วเลมอนก็มอบแหวนแต่งงานของเขาให้พอนำไปให้เธอ และบอกให้เธอรู้ว่าเขาสบายดี ลูซี่ไปพบผู้หมวดเพื่อขอทราบผลว่าเธอทำพิธีแต่งงานได้หรือไม่ ผู้หมวดเยอรมันยังลีลาต่อรองบอกว่าจริงอยู่ที่กฎหมายฝรั่งเศสอนุญาตให้มีการแต่งเร่งด่วนแบบนี้ได้ แต่คุณมั่นใจได้ยังไงว่าคู่หมั้นของคุณจะยอมด้วย หมอนี่แม้แต่ตัวตนของเขาก็ยังโกหกคุณเลย คุณเอาอะไรมามั่นว่าเขาจะไม่ลืม สำหรับเขาแล้วคุณอาจจะเป็นแค่คู่นอนคนหนึ่งของเขาก็ได้ ผมอ่านคำให้การของเขา หมอนี่ปฏิเสธทุกเรื่องเลย นับประสาอะไรกับเรื่องของคุณ ลูซี่คิดในใจอย่ามาทำเป็นรู้ดีหน่อยเลย ก่อนตอบเสียงอ่อนโยนแต่มุ่งมั่นใช่ค่ะ มันฟังดูยากนะ แต่เชื่อสิ ฉันจะทำทุกสิ่งที่จะแต่งงานกับเขาให้ได้ ให้ฉันคุยกับเขาเถอะ และการเจรจาของเธอก็สำเร็จด้วย ลูซี่เข้ามาเตรียมการกับพรรคพวกสหายของเธอ พวกเขาเตรียมรถที่จะใช้ขับพาเรมอนหนี พวกเขาวางแผนที่จะเอารถไปขวาง และไปจัดการผู้คุมทหารเยอรมัน ช่วงเวลาที่รอคอย แผนการได้เริ่มต้นขึ้น รถบรรทุกนักโทษ เดินทางออกจากคุก เขาทั้งสองได้เจอกันครั้งแรกในรอบเดือน ทั้งสองต้องนิ่งกดความดีใจ ผู้หมวดเริ่มตั้งคำถามว่าเขาจำหญิงคนนี้ได้หรือไม่ แน่นอน เรมอนปฏิเสธ เขายังสับสนและแปลกใจที่ทำไมลูซี่อยู่ที่นี่ที่ที่เสี่ยงอันตรายแบบนี้ เห็นไหมผมบอกคุณแล้ว แต่ลูซี่รู้ดีว่าเรมอนไม่มีทางยอมรับ เพราะเขาไม่รู้ถึงแผนการในครั้งนี้ และไม่อยากดึงลูซี่มาเสี่ยงด้วย เธอจึงได้เล่นละครต่อ ฉันรู้นะว่าจริงๆแล้ว คุณไม่ได้ชื่อโคเดีย แต่คุณคือฟรังซัว สำหรับฉัน คุณคือคนแปลกหน้า โคเดียต่างหากคือคนที่ฉันรู้จัก ฉันกำลังอุ้มท้องของคุณอยู่นะเนี่ยแต่ผมกำลังจะถูกประหารชีวิตนะ เรื่องนั้นฉันรู้ แต่กฎหมายอนุญาตให้เราแต่งงานกันได้นี่ ชะตากรรมของคุณ ฉันไม่สนหรอกนะ แต่ลูกในท้องของฉัน ฉันจะต้องมีชื่อพ่อในใบเกิด คุณจะแต่งงานกับฉันไหม เลมอน เลมอนก็ยังงงอยู่ แต่ก็เออเออรับปากไป ถ้านั่นมันเป็นความต้องการของคุณ ผมก็จะทำให้ดีที่สุด ละครฉากนี้สำเร็จไปได้ ผู้หมวดกางสมุดเพื่อเตรียมการพิธีแต่งงานให้พวกเขาโดยกล่าวทิ้งท้ายว่านักโทษคนนี้โคตรโชคดีเลยว่ะที่มีผู้หญิงอย่างคุณในชีวิต ข้างนอกนั่นรถสามคันได้มาดักรออยู่แล้ว ทุกคนซุ่มรอรถนักโทษที่กำลังขับเคลื่อนตัวเข้ามา ผ่านจุดที่พวกเขาวางแผนไว้ ซึ่งเป็นทางขึ้นเนิน ลูซี่เมื่อเห็นรถกำลังขับขึ้นมาบนเนิน เธอยกร่มให้สัญญาณทันที แต่โชคไม่เข้าข้างเธอเพราะรถที่ตั้งใจจะเอามาขับตาม ดันสตาร์ทไม่ติดซะงั้นทำให้แผนครั้งนี้พลาดไป ลูซี่ได้แต่มองรถที่มีสามีขับออกไปอย่างสิ้นหวัง พวกเขากลับมารวมตัวเพื่อวางแผนกันอีกครั้ง ลูซี่บอกว่าการแต่งงานที่กำลังจะจัดขึ้นจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของพวกเขา คราวนี้เขาเปลี่ยนแผนใหม่ คือแทนที่จะเอารถไปขวาง และลงมาจัดการ ซึ่งค่อนข้างยากเพราะรถขับมาค่อนข้างเร็ว เป็นเรื่องยากที่จะให้หยุดกระทันหันโดยไม่เกิดอันตรายกับพวกเขา จึงเสนอให้จัดการคนขับ ด้วยการขับแซงขึ้นไป ยิงแบบประชิดไปเลย โดยปืนเก็บเสียง เพื่อไม่ให้พวกที่นั่งข้างหลังไหวตัวทัน ก่อนจัดการพวกที่เหลือภายหลัง ลูซี่กลับมาบ้าน เธอค่อยๆบรรจงพับเสื้อผ้าของสามีลงในกระเป๋าเดินทาง สหายร่วมแผนครั้งนี้เตรียมปืนเก็บเสียง ซึ่งเป็นปืนที่เหมาะกับการยิงในระยะประชิดตัวลูซี่แทบจะรอจัดการพวกนาซีแล้วพบสามีเธอไม่ไหวแล้ว บาทหลวงได้ทำพิธีแต่งงานให้คนทั้งสองที่ห้องสืบสวนนั่น โดยมีผู้หมวดเยอรมันยืนเป็นพยานอยู่ไม่ห่าง บาทหลวงขานชื่อปลอมของทั้งคู่ ฟรังซัว คุณจะรับหญิงนี้เป็นภรรยาของคุณตามกฎหมายหรือไม่ รับครับ คริสติน บาเบลตา คุณจะรับชายผู้นี้เป็นสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ รับค่ะเมื่อประกาศว่าขณะนี้ทั้งสองได้เป็นสามีภรรยากันอย่างสมบูรณ์แล้ว ทั้งคู่จับมือและมองตากันเหมือนจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่าง แน่นอนลูซี่รู้ว่าเธอจะไม่มีวันให้นาซีพรากคนรักไปจากเธออีกแล้ว เธอกลับมาที่รถเช็ดเครื่องสำอางที่เป็นคราบของสตรีที่อ่อนหวานของเธอออก เพื่อให้แมทกับวัตถุสีดำที่จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เธอกำหมัดแน่นรอรถที่มีคนรักนั่งอยู่ข้างในอย่างจดจ่อและทุกอย่างก็ดำเนินไปตามแผน พวกเขาขับรถตามไปเรื่อยๆ ก่อนจะสาดกระสุนใส่คนขับรถ ซึ่งสหายอีกคนก็ดักรอบูอยู่แล้ว ก็เก็บงานไม่เคยพลาด รถนักโทษจอดทิ้งสนิท พร้อมศพตำรวจเยอรมันเกลื่อนถนน นักโทษทุกคนบนนั้นถูกปล่อยตัวรวมถึงเรมอนด้วย ทั้งคู่โผล่เข้ากอดกันด้วยความคิดถึงก่อนขึ้นรถหลบหนีไปจากที่นั่นอย่างรวดเร็ว เรมอนจะฉลองอิสรภาพ เขาได้รับข่าวร้ายว่าพ่อแม่ของเขาถูกจับตามคาดที่ลูซี่เคยเตือนพวกเขาแล้ว เรื่องนามสกุล เรมอนรู้ว่าพ่อแม่ไม่มีวันรอดออกมาหรอก ได้แต่ร้องไห้คร่ำครวญอย่างน่าเวทนา ลูซี่ได้ปลอบและส่งกำลังใจด้วยเสียงหัวใจของลูกน้อยในท้องของเธอ พวกเขาเดินทางไปที่ลอนดอน และตั้งชื่อทารกหญิง ลูกน้อยของพวกเขาตามชื่อปลอมที่ลูซี่ใช้ ที่ชื่อว่าคริสติน ฮาวีเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด เขาไม่ได้รับโทษใดๆจากเรื่องนี้ หนังได้ตัดจบลงโดยมีคำนิยายพร้อมกับลายเซ็นของลูซี่ว่าเธอยินดีให้เอาเรื่องของเธอมาทำเป็นหนัง เพราะผู้กำกับให้การสนับสนุนมูลนิธิกองกำลังเสรีฝรั่งเศส ที่เธออยากให้โลกรำลึกถึงอยู่เสมอ เพราะชื่อพวกเขาไม่ได้ถูกจารึกเป็นทางการในประวัติศาสตร์ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ลูซี่ได้ถูกพูดถึงมากในฝรั่งเศสจากการนำไหวพริบเข้ามาช่วยสามีให้พ้นจากคุกได้ทั้งสองครั้ง ซึ่งคุกมุนลุกที่ควบคุมด้วยตำรวจเกสตาโป ความโหดและเข้มงวดมาก ขณะปฏิบัติการเธอกำลังท้องอยู่ด้วย ความเด็ดเดี่ยว และความเพียรพยายามของเธอ รวมถึงความกล้าหาญที่ร่วมเป็นร่วมตายกับกลุ่มกระบวนการเสรีฝรั่งเศสเล็กๆ ที่หยิบมือในยุคที่นาซีอยู่เต็มพื้นที่เป็นดอกเห็ดแบบนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แถมยังเสี่ยงต่อชีวิตเป็นอย่างมาก จนต้องเอามาทำเป็นหนัง หากทางเราอ่านสรุปบางช่วงบางตอนผิดไปบ้าง ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ มีความเห็นอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ และพบกันใหม่ในวันที่ผมหาหนังมาสปอยได้ สวัสดีครับ